โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังนะครับผม ตำนานนะฮะ ตำนานที่จะมาให้เราเปิดในแบบบล็อกดอกันในวันจันทร์นี้นะก็ถือว่าชุดนี้ค่อนข้างเจ๋มเลยนะครับผม ไม่มีตำนานใหม่ก็จริง แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีพวกเนี้ยถือว่าเจ๋มเหมือนกันนะฮะ เป็นตำนานที่เป็นชุดที่น่าเปิดสุดๆ <laughs> แต่เสียดายเงินผมหมดแล้วเอาจริงๆนะ เงินหมดจริงๆไม่ได้ปั๊มเลยนะ ช่วงนี้โอเคครับผมมา เป็น 12 คนนะครับผม ตำนาน 12 คนมีเบคแฮมนะครับผม โอเค มาคนแรกเปิดเลยนะครับผม เดวิดเบคแฮมเวอร์ชันของแมนยูนะไม่ใช่เวอร์ชันทีมชาตินะ เวอร์ชันแมนยูนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 89 บอลดำตำแหน่ง RMF โดยตัน 93 เท่านั้นก็ไม่เยอะนะฮะ 93 ยืนกลางรุก 93 กลาง 94 กลางรับ 96 โดดโหโดดไป 6 โดดไป 3 นะครับผม กลางรับ 96 เลยแต่ตำแหน่ง RMF เนี่ยผมว่าดีสุดๆแล้วสำหรับเบคแฮมนะครับผม ทำเกมรุก 93 จบสกอร์ 94 พลังงานยิง 93 นะฮะ บอลตรง 93 เลี้ยงบอล 83 และบอลกับตัว 91 balance 89 มีโหม่ง 72 กระโดด 76 ทำเกมรับ 78 ball winning 80 acceleration 68 สองสั้น 99 เปิดบอล 99 โหดชิบหายนะฮะลูกตั้งเตะ 99 ความโค้ง 98 ฟรีคิกก็โหดนะฮะ สปีด 82 สปีดต้น 87 แข็งแกร่ง 90 stamina 92 นะเบคแฮมเวอร์ชันนี้ อาจจะดูด้วยค่าพลังแล้วมันไม่โหดนะ แต่ต้องลองเล่นจริงๆนะครับผม ครองบอลได้เรื่องยิงเนี่ยยิงได้เหมือนกัน ปั่นโค้งได้นะฮะ แล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลลูกตั้งเตะอะไรเงี้ยเป็นทีเด็ดเลย พวกฟรีคิกนะครับผม โอเค เบคแฮมนะครับผม เวอร์ชันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งนะฮะ โอเค เบคแฮมคนแรกนะครับผม น่าเปิดนะ แต่เหมือนผมจะมีแล้วด้วยนะจริงๆเหมือนผมจะมีแล้วด้วยนะคนเนี้ยนะฮะ แล้วก็มีเฟรงค์เลมพาร์ดนะครับผม เฟรงค์เลมพาร์ดค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 88 นะครับผม 88 บอลดำตำแหน่งกองกลางช่วยตัน 94 94 ยืนกลางรุก 90 กลางรับ 90 ทางเกมรุก 92 จบสกอร์ 91 พลังการยิง 98 โอ้ยยิงไกลแรงกันเนี่ยนะฮะยิงไกล 98 เลยนะฮะ แล้วก็บอลทรน 90 เลี้ยงบอล 86 แล้วบอลกับตัว 86 นะฮะ balance 75 ลูกโหม่ง 83 กระโดด 81 ทำเกมรับ 77 ball winning 81 acceleration 87 สองสั้น 90 เปิดบอล 95 ลูกตั้งเตะ 88 ความโค้ง 88 สปีด 77 สปีดต้น 78 แข็งแกร่ง 85 stamina 95 นะฮะ เลมพาร์ดปะ เลมพาร์ดปะแฟรงค์เลมพาร์ดนะฮะ ก็ถือว่ายิงไกลได้ดีนะ นะฮะยิงไกลได้หาช่องดีครองบอลค่อนข้างได้ แล้วก็ ส่งสั้นเปิดบอลลูกตั้งเตะความโค้งก็ได้นะเนี่ยแล้วก็ stamina เยอะอีกต่างหากนะครับผมแลมพาร์ดก็ถือว่าน่าสนนะอันจริงชุดเนี้ยดีนะ <laughs> เนี่ยนะครับผมไรการ์ดนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่88บอลดำตำแหน่งกลางรับเวตัน94ไรการ์ดก็เอาเรื่องนะเป็นกลางรับที่ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะฮะทำเกมรุก80จบสกอร์80นะฮะพลังการยิง92 ball control 87เลี้ยงบอล81และบอลกับตัว91 balance 72นะฮะลูกโหม่ง89กระโดดเนี่ย86นะฮะแล้วก็จะมีทางเกมรับ89 ball winning 84 acceleration 88ส่งสั้นนะฮะส่งสั้น92เปิดบอล93นะฮะแล้วก็มีลูกตั้งเตะ80ความโค้ง68 speed 81 speed ต้น73แข็งแกร่ง93 stamina 91นะฮะ เฟรงไรกาด เด่นๆนะเกมรับมาแล้ว ส่งสั้นเปิดบอลโอเคแล้วก็มี stamina แข็งแกร่งได้นะฮะ โอเคไรกาดนะครับผมนะ3คนแรกก็เจ๋มแล้วนะตอเรสอีกต่างหาก ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่87บอลดำเอ้ย85นะครับผม85บอลดำตำแหน่งกองหน้าเวตัน95นะขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะ95ทำเกมรุก92นะฮะจบสกอร์94พลังงานยิง89 ball control 89เลี้ยงบอล85และบอลกับตัว86 balance 87แล้วก็มีโหม่ง89กระโดด88ทำเกมรับ58 ball winning 56 acceleration 60นะฮะส่งสั้น81เปิดบอล74ลูกตั้งเตะ77ความโค้ง82 speed 98 speed ต้น95แข็งแกร่ง83 stamina 90นะครับผมสายความเร็วอยู่แล้วนะเรื่องยิงเนี่ยก็ถือว่าคมเลยนะครองบอลได้ด้วยลูกโหม่งก็ได้นะแต่เสียดายส่งสั้นไม่ค่อยดีพวกนี้นะครับผมโอเค ตอเรสก็แจ่มนะครับผม แล้วก็มีตัตตินะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่88บอลดำตำแหน่งหน้าต่ำเวตัน94นะฮะเวตัน94ยืนกลางรุก93หน้าเป้า93ทำเกมรุก94จบสกอร์91พลังงานยิง94นะฮะเท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ ball control 93เลี้ยงบอล89และบอลกับตัว93 balance 89นะฮะมีลูกโหม่ง73กระโดด75ทำเกมรับ61 ball winning 61 acceleration 79นะฮะแล้วก็ ส่งสั้น95เปิดบอล90ลูกตั้งเตะ88ความโค้ง85 speed 77 speed ต้น83แข็งแกร่ง88 stamina 80นะครับผมตอตตินะฮะถือว่าเป็นนักเตะที่ยิงไกลได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลโอเคครองบอลได้นะครับผมตอตตินะฮะ แล้วก็ฟันบาสเทนนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่90บอลดำตำแหน่งกองหน้านะฟันบาสเทน เวตัน97นะครับผมโหดชิบหายชุดนี้ แต่ละคนนะฮะทำเกมรุก98จบสกอร์97พลังงานยิง93เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้โหดนะเนี่ยนะตำนาน ball control 92เลี้ยงบอล87และบอลกับตัว93 balance 72แล้วก็มีโมงนะฮะโมง92กระโดด84ทำเกมรับ55 ball winning 57 acceleration 60ส่งสั้น85เปิดบอล86ลูกตั้งเตะ86ความโค้ง81นะฮะแล้วก็ speed 86 speed ต้น80แข็งแกร่ง88 stamina 83นะครับผมถือว่ายังยิงคมเหมือนเดิมนะครับผมถึงจะเป็นตัว ตำนานก็เถอะก็ยังยิงโค้งเหมือนเดิมนะครองบอลได้สองสั้นโอเคนะโอเคฟันบัสเทนนะฮะ แล้วก็โอลิเวอร์คานเวอร์ชันนี้นะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่91บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูผู้ตัน 93 โอลิเวอร์คานถ้าเป็นเวอร์ชันเนี้ยอย่าไปคาดหวังมากจริงๆ คือเทียบกับ Iconic Moment ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เวอร์ชันนี้อย่าไปคาดหวังมากเพราะว่ากระโดดแค่97เอ้ยแค่79เท่านั้น กระโดดแค่79เท่านั้นและตัวก็ไม่ได้สูงมากกระโดดแค่79นะครับผมนะแต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะแต่กระโดดมันน้อยมากเวอร์ชันเนี้ยนะครับผมกระโดดมันน้อยมากนะฮะกระโดดน้อยมากซึ่งทำให้แบบ คือเซฟยากอะนะครับผมนะเซฟยากอะนะคือกระโดดมันน้อยนะฮะโอเคถ้าเป็นเวอร์ชัน Iconic Moment เนี่ยก็จะดีขึ้นตรงนี้ก็จะดีขึ้นนะดีขึ้นเยอะเลยแหละถ้าเป็นไอคอนนะโอเค แต่เวอร์ชันตำนานเนี่ยอย่าคาดหวังเยอะสำหรับโอลิเวอร์คานนะฮะ มอลดินี่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่88บอลดำตำแหน่งกองหลังเวตัน94คนนี้ก็โหดนะยิงคู่บาเรซี่แต่ก่อนโคตรโหดเลยนะ มอลดินี่นะฮะทำเกมรุก82นะครับผมจบสกอร์72พลังงานยิง82นะฮะเท้าซ้ายได้เท้าขวาได้บอล control 90เลี้ยงบอล85และบอลกับตัว81 balance 76นะฮะมีหม่วง88กระโดด90ทำเกมรับ95 ball winning 95 acceleration 89แล้วก็สองสั้น88เปิดบอล92ลูกตั้งเตะ70ความโค้ง79 speed 84 speed ต้น79แข็งแกร่ง80 stamina 90นะฮะเล่นแบ็กซ้ายได้นะครับผมมอลดินี่นะเป็นกองหลังที่ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะมีพอสโคนะครับโอ้โหคือชุดเนี้ยแม่งคือรวมตัวทีเด็ดไปเลยอ่ะเอาจริงชุดเนี้ยนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่87บอลดำตำแหน่งกองกลางด้วยตัน94บอกเลยว่ายิงไกลดีมาก พอสโคยิงไกลดีมากนะครับผมนะฮะทำเกมรุก84จบสกอร์87พลังงานยิง99โคตรโหดนะฮะบอล control 88เลี้ยงบอล84และบอลกับตัว85 balance 80แล้วก็โหม่ง81กระโดด80ทำเกมรับ71 ball winning 75 acceleration 83ส่วนสั้น91เปิดบอล98โอ้โหเปิดบอลดีมากเลยป่ะนะลูกตั้งเตะ80ความโค้ง85 speed 81 speed ต้น88แข็งแกร่ง85 stamina 93นะครับผมบอกเลยว่ายิงไกลโคตรดีเปิดบอลดูดิก็เยอะนะพอสโคนะฮะโอเค โครซิสกี้นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่84เป็นบอลทองนะฮะเวตัน91โรซิสกี้ทำเกมรุก82จบสกอร์80พลังการยิง84บอล control 95เลี้ยงบอล90และบอลกับตัว94 balance 85ได้ครองบอลนะเนี่ยเด่นครองบอลเลยนะเนี่ยนะลูกโมง63กระโดด70ทำเกมรับ55 ball winning 58 acceleration 67สองสั้น92เปิดบอล87ได้อยู่นะสองสั้นเปิดบอลได้นะลูกตั้งเตะ86ความโค้ง88ลูกตั้งเตะก็ได้นะ speed 84 speed ต้น86แข็งแกร่ง67 stamina 82ก็ไม่ได้แย่นะจริง91ก็จริงแต่มันไม่แย่เลยนะครองบอลได้ค่อนข้างดีเลยนะ90บวกๆนะฮะ90บวกนะสองสั้นเปิดบอลลูกตั้งเตะได้ speed ก็ไม่ได้แย่นะฮะโอเคแต่มันอาจจะต่ำไปหน่อยบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ถ้าเด่นๆก็ครองบอลดีส่งสั้นเปิดบอลโอเค นะครับผมโรซิสกี้นะฮะมา ชาบีนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่81บอลดำตำแหน่งกองกลางด้วยตัน 94 นะฮะ 94 ยืนกลางรับ 91 กลางรุก 90 ทางเกมรุก 79 จบสกอร์ 75 พลังการยิง 77 บอลโทน 95 เลี้ยงบอล 93 และบอลกับตัว 95 บาลานซ์ 91 นะครับผมยังครองบอลโหดเหมือนเดิมนะฮะลุ่มวง85 กระโดด 77 ทำเกมรับ 72 บอลนิ่ง 65 acceleration 69 ส่งสั้น 96 เปิดบอล 94 ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะ <laughs> นะไม่ต่างจากไอคอนเท่าไหร่นะจริงนะดูตั้งแต่ 90 ความโค้ง 88 สปีด 79 สปีดต้น 85 แข็งแกร่ง 74 stamina 86 นะครับผมส่งสั้นเปิดบอลด้วยตั้งแต่ความโค้งค่อนข้างดีดีเลยนะครองบอลดีคนนี้ก็ไม่ได้ต่างจากไอคอนดิกมากนะก็มีค่าพลังที่โดดเด่นอยู่นะครับผมก็ยังโหดเหมือนเดิม จริงชุดนี้แม่งแต่ละคนนะฮะ อาชวินนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 85 เป็นบอลดำนะฮะด้วยตัน 92 ทำเกมรุก 88 จบสกอร์ 85 พลังการยิง 87 เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้เป็นกลางไม่ใช่กลางดิ LWF นะฮะบอลตรง 93 เลี้ยงบอล 95 และบอลกับตัว 94 บาลานซ์ 92 ก็โอเคนะตรงนี้เด็กกลางๆ แต่ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นมา 90 บวกๆนะฮะแล้วก็โมง 64 กระโดด 66 ทำเกมรับ 53 บอลนิ่ง 57 acceleration 60 ส่งสั้น 85 ก็ถือว่าโอเค แต่เปิดบอลน้อยๆนะ 77 ลูกตั้งเตะ 74 ความโค้ง 77 สปีด 89 สปีดต้น 95 สปีดต้นค่อนข้างเยอะนะฮะแข็งแกร่ง 71 stamina 81 ก็น้อยนะ น้อยนะก็คือเด่นก็คือครองบอลนะครับผมครองบอลดี แล้วก็มียิงบ้างเล็กน้อยนะครับผมก็ปานกลางนะฮะแล้วก็ส่งสั้นที่พอได้นะแล้วก็มีสปีดต้นที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมอาชวินนะโอเค ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะ ชุดนี้ที่น่าสนใจก็เอาจริงนะ คือเป็นแพ็คที่ดีที่สุดแล้วผมว่านะ คือมีเบคแฮมเลมพาร์ดไรกาดตอเรสนะฮะตอตติบาเซนโอลิเวอร์คาร์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ เป็นเวอร์ชันเนี้ยมันกระโดดมันน้อยอะและมันเล่นยากนะกระโดดน้อยเนี่ยนะคือยิงมามันคือมันโดดไม่สุดอะนะฮะแต่ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเป็นผู้รักษาประตูในหนึ่งในตำนานที่แบบก็ถือว่าเซฟได้อยู่นะฮะ93แต่จริงๆก็ iconic moment เนี่ยดีกว่านะฮะดีกว่าเยอะด้วย บริเวอร์คานมาดินี่ก็โหดพอสโคนะฮะชาบีอย่างเงี้ยนะก็หลายคนนะก็หลายคนนะผมยังไม่มีใครเลยขอเช็คก่อนนะครับผม เข้าเกมเช็คเข้าเกมเช็ค ต้องเข้าเกมเพื่อเช็คนะครับผมยังไม่มีใครนะฮะโอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตอเรสมีแล้วนะครับผม ตอเรสเวอร์ชันนี้ผมมีแล้วนะฮะมีแล้ว ฟันบัสเทนนะครับผมฟันบัสเทนมีแล้ว นะฮะบัสเทนมีแล้วใครวะ ใครวะ นะใครวะ เบคเฮียมเหรอเฮ้ยไม่มีเบคเฮียมได้ไงอ่ะ หรือเปล่าวะหรือว่ามีเอ๊ะยังไง แบบนึงต้องเรียงว่ะเบคแฮมนะครับผมต้องหาเบคแฮมก่อนนะเดวิดเบคแฮมนะมีหรือเปล่านะฮะขอเช็คในคอมในโทรศัพท์ก่อน เบคแฮมตำแหน่ง RMF นะฮะ RMF รู้สึกว่าจะไม่มีด้วยนะครับผม รู้สึกว่าจะยังไม่มีนะเบคแฮมเวอร์ชันนี้นะไม่มีว่ะ มีแต่เวอร์ชันทีมชาติว่ะ นะเบคแฮมยังไม่มีเลมพาร์ดล่ะ ตำแหน่งกองกลางเลมพาร์ดมีแล้วฮะ รายการกลางรับ รายการมีแล้วเอาแล้วไง เอาแล้วไง จะมีเยอะกว่าไม่มีนะเนี่ยนะเบคแฮมไม่มีแลมพาร์ดมีแล้วรายการมีแล้วตอเรสมีแล้วแน่ๆตติเหรอตติเหมือนเจอว่ะ ตติ เหรอตติมีแล้วด้วยนะครับผมบัสเทนมีแล้ว นะฮะฟาบัสเทนมีแล้วโอลิเวอร์คานมีแล้วนะครับผมเทียบมันไม่น่าเปิดแล้วนะดูจากทรงเนี่ย <laughs> มัน โอลิเวอร์คานมีแล้วมาลดินี่มีแล้วอีก มันนี่มีแล้วพอสโค กองกลาง พอสโค เฮ้ยพอสโคไม่มีว่ะ พอสโคไม่มีว่ะเอาจริง พอสโคไม่มีว่ะเบคแฮมกับพอสโคไม่มี นะฮะพอสโคไม่มี แล้วก็โรซิสกี้กลางรุก โรซิสกี้ก็ไม่มีนะครับผม โรซิสกี้ไม่มีว่ะ โรซิสกี้ไม่มีว่ะ นะฮะเป็นบอลทอง ไม่มีเฉย ไม่มีเฉยนะฮะโรซิสกี้ไม่มีชาบีกองกลางเฮ้ยมีแล้วนะครับผมอาชาวินก็ ไม่น่ารอดว่ะมีแล้วโอ้โห คิดหนักอยู่นะ มีแล้วเกือบทั้งหมด มีแล้วเกือบทั้งหมดเอาที่ไม่มีก็คือมีเบคแฮมที่ยังไม่มี นะฮะมีเบคแฮมแลมพาร์ดมีแล้วรายการมีแล้ว มีแล้ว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  มีสอง ไม่มีสามคนในชุดนี้เชี่ย เดี๋ยวนะ คือมีเกือบหมดแล้วขาดแค่3คนว่ะ โรซิสกี้พอสโคแล้วก็เบคแฮมเวอร์ชันนี้ผมมีแต่เวอร์ชันทีมชาตินะเวอร์ชันนี้ไม่มีนะเดี๋ยวนะ ขาดอยู่3คนว่ะ โอ้โหเสียดายเลยอะนะฮะขาดอยู่3คนที่เหลือมีหมดแล้วนะครับผม นะฮะโอ้โหโรซิสกี้พอสโคแล้วก็เบคแฮมนะฮะ3คนนี้3คนนี้ นะฮะจะเปิดดีไหมยังคิดอยู่เนี่ยแต่เบคแฮมก็โหดแต่พอสโคยิงไกลดีมากเลยนะฮะยิงไกลดีมากนะ โอ้โหไม่มีเฉย3คนนี้เท่านั้นนะครับผมที่เหลือมีหมดเลยนะฮะมีหมดเลย ขาดแค่3คนนี้นะครับผมรอดูก่อนว่าจะเปิดหรือเปล่า ถ้าเปิดเดี๋ยวอาจจะได้เหมาเพชรอีกนะครับผมแต่ก็เงินไม่ถึงแน่ๆเงินไม่ถึงล้านด้วยซ้ำรอบนี้นะหาไม่ทัน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวค่าพลังนะตำนานชุดต่อไปที่จะมาให้เราเปิดกันในวันจันทร์นี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.